สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ยืนยันว่าคีรินตันติเวช นักกีฬาทีมชาติไทยครับ สร้างสถิติประเทศไทยขึ้นมาใหม่ในการวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชาย ซึ่งเป็นการทำลายสถิติครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี ทั้งนี้คีริน ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันรายการไลอันเคลวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งครับ ของฮีทที่สี่ ทำเวลา ทำเวลาเป็นอันดับที่ สามสิบห้า จากทั้งหมด สิบสอง ฮีท ด้วยเวลา สามสิบสามจุดสี่ศูนย์จุดห้าศูนย์ วินาที ดีกว่าสถิติเดิมของครับนาวาเอกเชื่อนศรีจุดานุ ที่ทำเวลาไว้ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งหก วินาที ซึ่งสถิติเดิมครับทำไว้เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว โอ้โห สุดยอดมากครับ นักกีฬาไทยคนนี้ ซึ่งเป็น นักกีฬาวิ่งระยะกลางครับ ซีเกมก็คอยดูผลงานของเขาได้ครับผม